ครับสวัสดีครับคลิปนี้คลิปที่8แล้วนะครับในส่วนของหลวงปู่หลิวนะครับ คลิปนี้เป็น เต่าหลวงปู่หลิวนะครับรุ่นสบายใจนะครับ รุ่นนี้เนี่ย องค์เล็กน่ารักนะครับนี่ผมเช่าตั้งแต่ปี50ไม่เคยแกะซีลนะครับเนี่ยเดี๋ยววันนี้แกะเรามาลองส่องกันนะครับว่า สภาพเป็นยังไงนะครับผิวไม่เคยแกะเลยก็จะรักษาผิวค่อนข้างดีนะครับผมเนี่ยนะฮะดูจากผิวนะครับตั้งแต่ซื้อก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ได้โดนอากาศนะครับเดี๋ยวผมมาให้เพื่อนๆชมนะครับ <coughs> ก่อนอื่นเปรียบเทียบก่อนนะครับก่อนอื่นเปรียบเทียบก่อน เทียบกับรุ่นสุขใจเนาะ เนี่ยนะฮะ ขนาดต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าหลังจากเลี่ยมแล้วผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ดีนะครับสวยสวยสวยทีเดียวเลยล่ะนะครับรุ่นนี้นะครับ สร้างอยู่ที่ 50,000 องค์นะครับสร้างอยู่ที่ 50,000 องค์นะครับผม สร้างที่วัดไซพัฒนานะครับไม่ได้สร้างที่วัด ไร่แตงทองนะครับผม องค์เนี่ยตรงกลางก็จะเป็นพระสังฆจายนะครับเหมือนพระเต่าหลวงปู่หลิวนะครับแต่ไม่ดูรูปทรงไม่เป็นโค้งเป็นเต่านะจะมีสันๆหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมแกะให้เพื่อนๆดูดีกว่านะครับแกะเลย อันนึงนะครับ แกะมาส่องกันนะครับจะได้ชัดๆหน่อย เก็บไว้ไม่ได้เปิดดูเลยนะครับเช่ามาก็ ราคาที่เช่าตอนนั้นนะครับน่าจะ139 บาทนะครับมันเป็นเลขท้ายที่เขาตั้ง auto bid ตั้ง bid เอาไว้ทีละ10 บาทนะแต่เขาเริ่มต้นที่ผมไม่แน่ใจว่ารู้สึกจะ39 บาทนะครับแล้วก็สู้ประมูลสู้กันไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> เจ็บคอนิดนึงช่วงนี้ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ลักษณะเป็นยังไงนะครับลักษณะก็ตามนี้นะครับเป็น ระบุปีระบุวัดที่สร้างไว้นะครับนี่นะฮะ วัดไซพัฒนานะครับผมรุ่นด้านล่างนะครับรุ่นสบายใจ นี่นะฮะ โอเคนะครับตัวตัดนะครับก็จะเป็นตัวตัดละเอียดนะครับพายุหลังๆนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดู นะฮะทางซ้ายทางขวา นะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับดูชัดๆ ค่อนข้างสวยนะครับ ดีไซน์สวยเลยรูปทรงสวยด้านหลังจะเป็นยันที่ผิดแผกจากรุ่นอื่นๆนะครับจะเป็นยันแยกแบบนี้นะครับแล้วก็มีการต่อโค้ดภาษาจีนไว้ด้านขวานะครับเนื้อทองแดงจะต่อโค้ดด้านขวาแบบนี้นะครับ นี่นะฮะเนื้อทองแดงจะต่อโค้ดด้านขวา นะครับแต่ถ้าเป็นนวะจะอยู่ด้านนี้นะครับเนื้อใกล้เคียงกันมากเลยนะครับต่างกันที่ต่อโค้ดนะครับถ้าเผื่อไม่มีความชำนาญอาจจะโดนได้นะครับแต่ว่าก็ให้เราจำไว้นะครับด้านขวามือเราเนี่ยเป็นเนื้อทองแดงนะครับด้านซ้ายเป็นเนื้อนวะนะครับราคาปัจจุบันไม่แพงนะครับยังไม่แพงนะครับเนื่องจากเป็นพระองค์เล็กนะครับ เป็นพระองค์เล็กอาจจะเป็นที่นิยมน้อยลงหน่อยนะครับแต่ว่าพุทธคุณเนี่ยก็คงไม่ได้แตกต่างจากพระองค์ใหญ่นะครับ อยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่100ปลายๆนะครับถึง ไม่เกินพันนิดๆนะครับสวยๆมากๆแดงๆเลยนะครับพันกว่านะครับแต่ถ้านวะก็ 2-3 พันนะครับตามความหายากเนื่องจากว่าเนื้อนวะเนี่ยสร้างอยู่ แค่ 5,000 องค์นะครับเนื้อเงินก็ 5,000 องค์นะครับส่วน เนื้อทองแดงเราเนี่ยก็เยอะหน่อยนะครับแต่ที่เท่าที่ผมดูนะครับเขามีการสร้างเหรียญด้วยนะครับแล้วก็มีการสร้าง เป็นเต่าหล่อด้วยนะครับผมว่าหล่อเนี่ยไม่นิยมเท่าเหรียญนะครับเท่าที่เห็นเพื่อนๆที่ศึกษาและสะสมในส่วนของเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ ก็จะนิยมเช่าเหรียญกันซะมากกว่านะครับเนื่องจากอาจจะเป็นที่ความสวยด้วยนะครับแล้วก็เวลาเลี่ยมเนี่ยเอามาใส่เดี่ยวสวยมากเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับผมทำเปรียบเทียบไปให้ดูนะครับว่า ราคาแตกต่างกันยังไงนะครับในช่วงเวลา10กว่าปีนะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับอาจจะมีการรวมเต่าทุกองค์ที่ผมมีนะครับเอามาสรุปราคาว่าหลังจาก10กว่าปีเนี่ย ขึ้นราคามาเท่าไหร่นะครับขึ้น12 13 ปีเนี่ยราคาขึ้นมาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ต้นทุนที่ผมเช่ามาเท่าไหร่นะครับแล้วก็คิด ผลรวมว่าเราได้กำไรไหมนะครับจากการที่เก็บสะสมมาประมาณ10กว่าปีนะครับขอบคุณมากครับ
ครับมาดูกันนะครับปี 2550 นะครับได้ที่ราคา 129 บาทนะครับผม พอหลังจากนั้นมานะครับปี 64 นะครับราคาอยู่ที่ 1,200 นะครับแต่องค์นี้สวยมากๆเลยนะครับ